หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ทีใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ที หลวงพี่ช่วยด้วย หลวงพี่ช่วยด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
ลาแล้วแก้วตาแฮ่ ลาแล้วสร้อยทองนะฮะ สามสิบปีนะฮะอยู่มาเป็นเณรสิบเป็นพระยี่สิบก็ ธรรมดาฮะวัดสร้อยทอง ขับมากี่ปีเนี่ย อืม ยอด ได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินกดหนึ่งไม่ได้ยินก็เดี๋ยวตะโกนเอาแต่ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ยินก็ต้องดึงอันนี้ออกแล้วตะโกนเอา เราจะอยู่เดินตรงหน้านี่นะฮะ นี่รถตู้มารอละ รถตู้มารอละเสียวเสียว โอ้อย่าเบรกอย่าเบรกดิฟเลยนั่งข้างบน นั่งไปแต่ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายได้ไม่ได้หรอก แหมไม่ได้ถ่ายทำรายการ ถ่ายไลฟ์มันก็ แบบไหนก็ได้ก็จะมีร้านอาหารบ้างเหมือนกันนะฮะ นี่นี่เดี๋ยว เป็นพระไม่กล้าลองออกมาจะกล้าลองไก่แช่เหล้านี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานี่เจ้าประจำ ร้านสังฆทานนะ คุ้นเคยกันอยู่นะ คุ้นเคยกันอยู่ เจริญพร มาได้นะฮะสังฆทานดีมีคุณภาพนะฮะจึงเลย ไม่ต้องไปซื้ออะไรมามาที่นี่เลยให้ ที่นี่เขามีรายได้หน่อยก็แค่
หกพันเจ็ด
หกพันเจ็ดร้อยคน แต่ช่วงนี้ก็ร้านอาหารนะ ก็ใกล้ตรงข้ามเป็นโรงเรียนโยธินบูรณะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลับมาค่อยดู อ๋อมีธนาคารกรุงศรีนี่อยู่มานานนะกรุงศรีนี่ นี่ร้านอาหารร้านสเต็ก ร้านไม้ พอถ้าเลยไปหน่อยก็เป็นถนนสายไม้ประชานฤมิตเสียงได้ยินไหมฮะ ถ้าได้ยินกดหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศซอยเขมาบิณฑบาตก็เนี่ยฮะเดินไปเนี่ยฮะ ไม่ค่อยได้หรอกฮะ สายไม้ไม้เยอะลงเรื่อยเยอะ เดินกิโลได้สักเจ้าหนึ่ง ได้เยอะหน่อยก็เข้าตลาด เข้าตลาดนะตลาดเขมาเมื่อกี้ ตลาด อ่า สวัยสุวรรณมันไม่ใช่เชิงตลาดหรอกมันจะเป็นมุมขายของเล็กๆตอนนี้พี่วิเชียรเนี่ยมองนาฬิกาแล้วเจ้านายก็ พี่วิเชียรนี่จะเป็นผู้บริหารคุมโลจิสติกเพราะว่าแกถนัดขับรถสอนมารยาทโชเฟอร์ ที่อ้วนนี่จะเป็นฝ่าย บัญชีอาจารย์สมพงษ์ตอนแรกสมัครฝ่ายบุคคลแต่ว่าที่เฉยอาจารย์สมพงษ์ไปเตือนหน่อยนะว่าสอสามเนี่ย เฉยไม่ค่อยกระตือรือร้น ตรงๆเลยไม่รู้จะเอาหรือเปล่า หลังปีใหม่ให้คำตอบ ลิสต์มาว่าจะทำอะไรได้ แล้วก็ต้องตรงต่อเวลาขยันขันแข็ง นะถ้า ไม่ไปหน้ามาหลังไม่กระตือรือร้นก็ ไม่รู้ว่าทุกคนต้องผ่านโปรสามเดือน อย่างแม้กระทั่งเนี่ยกำลังถ่ายอยู่ในจ็อบเนี่ยจ็อบคนจรเนี่ย ตอนนี้เป็นจ็อบฉายาอะไร ไม่จรแล้ว ตอนนี้มีออฟฟิศอยู่ เอ็ม พี News สำนักข่าวแม่ปองไม่ได้พูดเล่นนะฮะเรามีทีมแล้วด้วย ต่อให้ไม่มีทีมอีจันเนี่ยเรามีทีมแล้ว เรามีทีมแล้ว หล่อพระประธานในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ภายในเขตของหลวงพ่อบรรจุพระธาตุของประธานห้าพระองค์ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองบริเวณที่ตั้งวัดอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ ส่งผลให้หลายส่วนของวัดได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดแต่ปรากฏว่าหลวงพ่อเหลือกลับไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด จึงได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านมาโดยตลอดไม่เคยมาก็มาหลวงพ่อเหลือ The Common Temple อ๋อไม่ใช่แล้วนะ The Special Temple นะ วัดหลวง นี่อาจารย์สมบูรณ์ อาจารย์สมบูรณ์นี่เผาเรียบร้อยอาจารย์สมบูรณ์เผาปั๊บอาจารย์จะมรณภาพต่อ แต่เอาไปเผาที่ระยองท่านสั่งไว้ นี่ก็โรงเรียนทอง ศึกยี่สิบเก้าฮะ อ่า ลำลาไว้ก่อน ประตูภาวนานุ คุณหลวงพ่อ จะวาดรูปก่อนหลวงปู่นะฮะ กลอนประจำตัวอีกครั้ง ต้องวงเล็บชื่อคนแต่งด้วยฮะถ้าจะให้เกียรติ อาจารย์พระอาจารย์อดุลสันหาวาทีหรือ อาจารย์อดุลคนแรงนะแผ่นดินธรรมทำใจให้ไร้ทุกข์แผ่นดินทองพากายสุขให้ทุกข์เข็นแผ่นดินเพชรมีความเด็ดเกิดร่มเย็นเพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรมจึงต้องมีนะต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็รู้ไปซะ พระตมา จำมาจากท่านนั่นแหละ อยากซื้อฟุตบอลวอลเลย์บอลใช่ไหม เอาเอาเอาเดี๋ยวจะ โกหกหลอกลวง ห้าพันบาท ซื้อเอาเองนะ สามสี่ห้าเป็นพยานด้วยนะมารับด้วย ฟุตบอลวอลเลย์บอล เฮ้ยใส่จะเป็นติ๊บอันนี้ อ้าวห้าพันบาทแล้วกันนะ ทำงานมาเมื่อวาน เขาถวายมาด้วยความศรัทธานะไม่ได้ถวายวัดนะ ทำบุญได้ ซื้อบอลวอลเล่คงได้ไม่กี่ลูกหรอกมาตรฐานจริงมันลูกละพัน คงได้บอลสามลูกวอลเล่สักสองลูก
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
อ้าวจะเดินเรื่อง รับปากไว้แล้วไม่ได้เออลำลาไปนะ ยี่สิบหกก็ออกจากวัดแล้วฮะนี่นี่ตอนเขาอบรมห้องนี้ฮะ ห้องนี้เลยแล้วค่อยไปทักคุณครู ไม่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 ได้หรอกฮะดูเฉย ไม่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 ได้มีเวลาขนาดนั้นฮะ ห้องประชุมก็ห้องประชุมแล้วนะฮะ นี่ห้องประชุมไม่เป็นไรพี่ตามสบาย ยังไม่เปิดเรียนใช่ไหมเนี่ย มีลูกกี่คนแล้วฮะ นี่เห็นไหมเวลาเช็คว่าเขามีแฟนหรือยังถามว่าเขามีลูกกี่คนถ้าเขาไม่มีแฟนเขาจะบอกไม่มีไม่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 มีแฟนไม่มีลูก เนี่ยกำลังท้องรู้เลย ถ่ายรูปไหมฮะ ฝากมืออาชีพเลยฮะ มันต้องถ่ายโล่งๆเลยไหมเนี่ย บอกกี่เดือนนั่นนะเดินช้าๆนะ คลอดง่ายคลอดง่ายเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ลุ้นหรือว่าอัลตราซาวด์
ตอนนี้ตอนนี้อ่อนๆค่ะ
เดือนสองเดือน เดินระมัดระวังไปเดินเร็ว ฝากคุณเอกฮะนี่เป็นช่างถ่ายภาพที่ภาพอาตมาที่หล่อที่สุดคือคนนี้ถ่ายฮะ สมัยผมยาวใส่แว่น จนตอนนี้ผมสั้นไม่ใส่แว่นมีลูกเจ็ดขวบนี่คือโรงเรียนประถมนะฮะวัดสร้อยทองนักเรียนก็น้อยลงหน่อยฮะเพราะว่า มีบางคนอยู่ใต้สะพานพระรามหก ก็ให้ออกไปก็ธรรมดานะไม่ได้มีสิทธิ์อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็จะไปโทษใคร นั่งลงฮะผู้ชายนะ โอบเร็วบางที บางทีผู้หญิงก็ผมสั้น รักษาสัญญาแล้วนะให้ห้าพันนะนะซื้อบอลซื้อบอลเล่นะเอาไปแค่นั้นพอ ยังช็อตอยู่ เอานี่มาทำงานอะไรกันเนี่ย นักเรียนอยู่ไหนเนี่ย ออนไลน์ มีมีต้องไปแม่เพราะว่าเกิดพระธาตุพระอุเทนเอมาเมีย ต้องมีโอกาสได้ไปแม่มักบรรยากาศนครพนม ต้องจากกันไป เหลือไว้แต่คำสัญญา ที่ชานชลา รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ยังไม่รู้เลยฮะเดี๋ยวมีพี่มีเพื่อนเยอะฮะไปนอนบ้านในจ็อบก็ได้ฮะ ไม่ค่อยคิดเรื่องที่พักเลยฮะ พอพิสูจน์รักเรา เอ็นดูเราก็ไปนอนบ้านมันสักแปดวันดูที่มันจะมีอาการยังไง หมายถึงลาสิกขาไปแล้วฮะ เจ็ดครั้งฮะเราร่วมกันที่เจ็ด แต่ละครั้งน่าจะเกิน นะเราคนละครั้งเพิ่งรู้ว่าเขาให้ตีตรงนี้นะ ใช่เขาตีตรงนี้โอ้ยไม่ใส่มาแล้วนะ ตีตรงตุ่มมันเอาไม่มีตก เหรอเขาให้ตีตรงตุ่มมันเหรอ สี่ห้า เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งแล้วกันไม่ใช่แปด
พระมหาสมปองตาลปุตโตพระมหาสมปอง Channel